นี่ยกตัวอย่างเรื่องการกิน ซึ่งกินอยู่อย่างต่ำ ซึ่งเราเคยกินอยู่ตามสบายแล้วก็สูงอยู่โดยไม่รู้สึกตัวแล้วยังต้องการจะสูงยิ่งขึ้นมาอีก คนเขาก็จะเถียงกันฉันสามารถหามาได้นี่จะว่าอะไรฉันล่ะก็ไม่ว่าอะไรคุณ คุณจะให้กินวิเศษเป็นเทวดาก็ตามใจคุณ แล้วคุณก็ไปดูเองว่ามันดีอย่างไงมัน สร้างปัญหาขึ้นมาอย่างไรทางจิตใจโดยเฉพาะ เครื่องนุ่งห่มก็ใช้จีวรที่ทำจากเศษผ้าที่เก็บได้ ตามที่ต่างๆมาเย็บมาปะมา นั่นกันเข้า ก็ห่มไปได้ที่อยู่อาศัยก็ตามปกติก็ โคนไม้ ถ้าเป็นฤดูฝนก็มีที่มุงที่บังบ้างเล็กๆน้อยๆพอกันฝน ยารักษาโรคมันก็คือน้ำยา ผลไม้รากไม้ใบไม้ที่เป็นยา แช่ด้วยน้ำมูด น้ำมูดของตัวเอง ให้รายละเอียดอย่างนี้ไม่สำคัญ เอาแต่ความหมายของมันความหมายของมันเป็นอยู่อย่างง่ายที่สุดอย่างต่ำที่สุด แล้วมันก็ฉลาดขึ้นมาทีเดียวโอ้มันอย่างนี้ก็อยู่ได้นี่ มันอย่างนี้ก็อยู่ได้แล้วก็ไม่เป็น รบกวนใครไม่เป็นหนี้ไม่เป็นหนี้กับใคร มากมาย เกือบจะไม่เป็นหนี้ใครเลย มีชีวิตอยู่ได้อย่างอิสระก็จะไม่เป็นหนี้ใครเลย หน้าที่ของภิกษุก็คือศึกษาประพฤติปฏิบัติ รู้ความจริงอันสูงสุด นี่ตัวเองก็ได้ผลอย่างสูงได้ผลลัพธ์อย่างสูง แล้วก็ไปสอนผู้อื่นประชาชนให้ได้รู้เรื่องนี้ ก็ผู้อื่นก็พอได้รับผลอย่างสูง อยู่ให้ดูเป็นตัวอย่างให้ดูแม้จะไม่สอนสักคำหนึ่ง ก็ยังถือว่าได้บุญเพราะเป็นตัวอย่างให้ดูเป็นตัวอย่างให้ดู ว่าอยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้ คือมันระดับมันต่ำจนไม่เกิดปัญหาว่าใครจะทำไม่ได้ทำได้ทุกคนเลย มันไม่มีปัญหาว่าทำไม่ได้มันสูงทำไม่ได้คือมันยากทำไม่ได้มันกลายเป็นง่ายเลยทำได้กันทุกคนอยู่กันได้ทุกคน ถ้าใครจะทำให้ดีกว่านั้นก็ได้ แต่รู้ความจริงเสียก่อนเถอะว่าอยู่ต่ำลงไปอีกกว่านั้นมันก็อยู่ได้ไม่ตายเลยไม่โง่เลยทำอะไรได้ นี่ให้มันได้หลักอย่างนี้ พวกเราเดี๋ยวนี้เวลานี้ที่นี่ให้มันได้หลักว่าแม้เราจะกินอยู่อย่างต่ำ ก็ไม่ได้ทำให้เราโง่ลงหรือไม่ทำให้เราตาย เราสามารถจะเป็นอยู่ง่ายขึ้นทีนี้จะไปหาเป็นอยู่อย่างง่ายอย่างสบายอย่างสูงก็ได้ก็ไม่มีปัญหาอะไร แล้วมันก็จะไม่หลงจะไปทำให้มันเปลืองเปล่าๆให้มันมากเปล่าๆนี่มันไม่หลงไปทำ นี่ประโยชน์ที่ได้เป็นความรู้ อันนี้จะลึกซึ้งมากทีเดียวถ้าหากว่ามนุษย์ในโลกทั้งหมดมันมุ่งหมายเป็นอยู่กันอย่างนี้แล้วโลกนี้จะดีกว่าเดี๋ยวนี้ คือจะไม่มีปัญหาอะไรที่จะต้องเป็นอยู่กันให้มันมากมายใหญ่โตแย่งชิงกันจนฆ่าฟันกัน จนทำสงครามกันจนอยากจะครองโลก ที่มันอยากจะครองโลกก็เพื่อจะกินดีอยู่ดีไม่มีที่สุดสูงสุด ถ้าทุกคนสมัครเป็นอยู่อย่างต่ำ ชีวิตครองชีวิตอย่างต่ำแล้วก็ทำกันอย่างสูงแล้วโลกก็จะไม่เป็นอย่างนี้ จะไม่มีวิกฤตการณ์ใดๆสนุกสนานไปเสียอีก เดี๋ยวนี้มันมีความเจริญที่เขานิยมกันนัก ถึงคุณสันติกโรที่เป็นฝรั่งจะนั่งอยู่ที่นี่ผมก็จะพูดว่าฝรั่งนั่นมันโง่ มันมุ่งหมายจะกินดีอยู่ดีแต่ ประดิษฐกรรมอะไรต่างๆขึ้นมาให้มันดีกว่าธรรมดาดียิ่งขึ้นไปดียิ่งขึ้นไปแล้วมันเรียกว่าวัฒนธรรม ที่ต้องพูดอย่างนี้ก็เพราะฝรั่งเขาฉลาดนี่ฝรั่งเขาก้าวหน้าแล้วก็อ้างเห็นการอ้างเหตุผลว่าเขาก็จะเจริญ เต็มไปด้วยวัฒนธรรม ถูกแล้วมันสวยงามยิ่งขึ้นมันสะดวกสบายอร่อยอร่อยสนุกสนานยิ่งขึ้น แต่แล้วมันก็สร้างปัญหาขึ้นมาเท่ากัน กับที่มันยิ่งขึ้นที่มันยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น มันสร้างปัญหาขึ้นมาเท่ากัน ไอ้สิ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรมคุณรู้จักมันไว้ดีๆเลย มันตัว ปัญหาตัวปัญหาทีเดียว เพราะว่าวัฒนธรรมเดี๋ยวนี้มันเลยขอบเขตไปถึงสิ่งที่ไม่จำเป็นที่จะต้องทำเสียแล้วสิ่งที่ไม่จำเป็นจะต้องทำ แต่มันสวยกว่าดีกว่าอะไรกว่ากว่ากว่าทั้งนั้นนะก็เรียกวัฒนธรรม เจริญ แต่นั่นคือตัวสร้างปัญหา ฝรั่งก็รู้สึก ว่า ถ้ามีการสงครามทำลายด้วยระเบิดปรมาณูนิวเคลียร์อะไรแล้วก็ ทำลายโลกเป็นการใหญ่แล้วก็วัฒนธรรม ที่ได้สร้างขึ้นมาจะสูญหายหมดจะเสียหายหมดนั่นก็ถูกแล้วก็ถูกแล้ว มันเพราะเขาสร้างขึ้นมาเกิน <laughs> ที่แรกเป็นคนป่าอยู่อย่างคนป่าป่าสมัยป่าเถื่อนสมัยยังเป็น อะไรก็ตาม barbarian หรือเป็น primitive อะไรก็ไม่รู้ มันก็เพียงแต่ว่า ไปหาอาหารจากป่ามากิน ต่อมา มันไม่พอ มันก็ต้องปลูกฝังขึ้นมาเป็นกสิกรรม นี่มันจะเริ่มมีวัฒนธรรม แต่ยังไม่ถึงขนาด พอรู้จักทำไถไถนา การไถนา มีขึ้น อันนี้ดูเขาเอาเป็นจุดตั้งต้นของสิ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรมวัฒนธรรม culture เป็นคำที่ ออกมาจากการรู้จักทำไถไถนา แล้วก็รู้จักทำอะไรมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น มันวัฒนธรรมเริ่มมาจากนั้น แต่เท่าที่มันจำเป็นอย่างนั้นมันยังไม่มีปัญหาเหมือนวัฒนธรรมปัจจุบัน ไม่ต้องมีตึก120ชั้นไม่ต้องมีรถยนต์เป็นฝูงๆไม่ต้องมีอะไรอย่างที่ มีเดี๋ยวนี้ ที่เรียกว่าเจริญที่สุด เป็นอิเล็กทรอนิกส์เป็นคอมพิวเตอร์อะไรเนี่ยนี่เป็นยอดวัฒนธรรมขึ้นมาแล้ว แต่มันเรื่องไม่จำเป็น ไม่จำเป็น ไม่มีก็ได้ ไม่ตาย ไอ้คนป่าสมัยนู้นนั่นนะคือพ่อแม่ของคนสมัยนี้ มันก็ไม่มีเครื่องมือเหล่านี้ แล้วมันก็ไม่ตาย แล้วมันก็เลยเป็นพ่อเป็นแม่กันเรื่อยมาเรื่อยมาจนมาถึงคนสมัยนี้ ซึ่งมีวัฒนธรรมมากมีวัฒนธรรมสูง ซึ่งคนป่าเหล่านั้นเขาไม่ต้องการเลยไม่ต้องการ เขาไม่ต้องมีไฟฟ้าใช้อย่างนี้ เขาไม่ต้องใช้ไฟก็ได้ ถ้าเขาจะใช้ไฟเขาก็สุมไฟเข้า ไอ้รู้จักทำใต้จุดเป็นดวงดวงนี่เก่งที่สุดแล้ว เป็นวัฒนธรรม ทางแสงสว่างที่สุดแล้ว มันเป็นวัฒนธรรม วัฒนธรรมมันงอกขึ้นงอกขึ้นงอกขึ้นจากสิ่งที่พอดี หรือจำเป็นจนเกินจำเป็นมากขึ้นมากขึ้น แล้วมันก็มีความต้องการตรงกันพอดีของกิเลสมันก็คิดเรื่อยไปทำให้ดีขึ้น ก่อนนี้อยู่รู ก็ทำรูดีขึ้น แล้วก็อยู่กระท่อมทำกระท่อมให้มันดีขึ้น แล้วอยู่บ้านทำบ้านให้มันดีขึ้นเรียกว่าวัฒนธรรม สูงสุดสูงขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งมีหนังสือมีหนังหามีศาสนามีอะไรต่างๆเป็นวัฒนธรรม